สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของรูปเลขาคณิตค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักรูปที่มีแกนสมมาตรกันก่อนดีกว่า แกนสมมาตรคืออะไรนะ รูป ที่เมื่อพับแล้วสองข้างของรอยพับเนี่ยทับกันสนิทเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ ก็คือเมื่อพับเมื่อพับแล้วมันทับกันสนิท นะโดยรอยพับนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าแกนสมมาตรค่ะ รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือ รูปที่เมื่อพับแล้วสองข้างเนี่ยทับกันสนิท นะคะ หรือว่ารูป ที่นักเรียนแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแล้วสองข้างเนี่ย มันเท่ากันเออนั่นเอง เราจะเรียกรูปนั้นว่ารูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ มาดูตัวอย่างอันนี้เลยดีกว่า ด้านซ้ายมือรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ รูปสามเหลี่ยมเมื่อเราแบ่งครึ่งหรือว่าเราพับครึ่งแล้วเนี่ยสองข้างเนี่ยมันทับกันสนิทหรือมันเท่ากัน เราจะเรียกรูปนั้นว่ารูปที่มีแกนสมมาตร โดยเส้นสีแดงๆเนี่ยเราจะเรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ หรือด้านขวามือเห็นไหมคะ รูปผีเสื้อ ผีเสื้อสีฟ้า เมื่อเราแบ่งครึ่ง เมื่อเราแบ่งครึ่งผีเสื้อแล้ว ด้านซ้ายมือและด้านขวามือเนี่ยมันทับกันสนิท หรือว่ามันมีขนาดเท่ากัน เป็นรูปแบบเดียวกัน รูปนั้นจะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ เห็นไหม สองรูปนี้เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร และไอ้เส้นสีแดงๆนั้นเราจะเรียกมันว่าแกนสมมาตรนะคะ เห็นไหมคะ รูปที่เมื่อพับแล้วสองข้างของรอยพับเนี่ยทับกันสนิทหรือมีขนาดเท่ากัน จะเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร โดยรอยพับเนี่ยเราจะเรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ มาดูรูปต่อไปเลยดีกว่า รูปด้านซ้ายมือรูปสีชมพู รูปลูกศร เมื่อเราแบ่งครึ่งหรือว่าพับครึ่งแล้วสองข้างมีขนาดเท่ากัน เราจะเรียกรูปนั้นว่ารูปที่มีแกนสมมาตร ลองดูสิคะ ด้านขวามือ รูปสีเขียวจะพับยังไงดีให้มันเท่ากัน หรือจะแบ่งครึ่งยังไงดีให้มันเท่ากัน แบ่งแบบนี้ เออ แบ่งแล้วด้านซ้ายและด้านขวาสองข้างเนี่ยมันเท่ากัน หรือเมื่อเราพับแล้วเนี่ยมันทับกันสนิท แปลว่าสองรูปนี้เป็นไงคะ เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร โดยไอ้เส้นสีแดงๆที่เราพับเราจะเรียกมันว่าแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ อ่ะ รูปต่อไป รูปหัวใจ และรูปอะไรเอ่ย เห็นไหม รูปหัวใจ เมื่อแบ่งครึ่งหรือพับครึ่งแล้วสองข้างมีขนาดเท่ากัน หรือทับกันสนิท แปลว่ารูปหัวใจนี้เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร โดยเส้นสีแดงคือแกนสมมาตร และด้านขวามือรูปอะไรเนี่ย ด้วงใช่ไหม อืม เมื่อแบ่งครึ่งแล้วสองข้างมีขนาดเท่ากัน หรือเมื่อพับแล้วสองข้างทับกันสนิท รูปนั้นคือรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ สองรูปนี้ก็มีแกนสมมาตรเหมือนกัน โดยตรงที่เราพับหรือตรงที่เราแบ่งครึ่งเนี่ย เราจะเรียกมันว่าแกนสมมาตรนะคะ แล้วรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรล่ะ เป็นยังไง รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรก็คือรูปที่เราไม่สามารถแบ่งครึ่งให้สองข้างเนี่ยมันเท่ากัน หรือว่าพับแล้วสองฝั่งเนี่ยมันไม่ทับกันสนิทนั่นเองนะคะ เช่นรูปนี้ รูปสามเหลี่ยมนี้เห็นไหม เออ หรือว่าจะรูปสีชมพูนี้ ไม่มีทางไหน ไม่ว่าจะแนวนอนหรือแนวตั้งหรือแนวทะแยงพับกันแล้วมันไม่ทับกันสนิทหรือแบ่งกันแล้วมันไม่เท่ากัน อ่า หรือรูปสีแดงตรงนี้ อืม เห็นไหม ทั้งสองข้างเราพับแนวไหนมันก็ไม่เท่ากัน เออ อันเนี้ยคือรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ รูปที่ไม่สามารถพับสองข้างให้รอยพับเนี่ยทับกันสนิท รูปเหล่านี้จะเรียกว่ารูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ อ่า มาดูรูปนี้ รูปสีม่วงเห็นไหมคะ เมื่อเราพับเนี่ยเราจะพับทางไหนดี ก็ไม่สามารถทับกันสนิท เพราะสองข้างมันไม่เหมือนกัน อ่า รูปนี้เห็นไหม ตรงนี้ อันนี้มนมน ฝั่งนี้ดันเป็นรูปเป็นอะไรคะ ตัดเลยไม่มน เมื่อพับครึ่งแล้วตรงนี้จะทับกันสนิทไหม ไม่สนิท เออ รูปนี้ก็จึงเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ รูปนี้ก็เหมือนกันวงกลม แต่มันไม่ใช่วงกลม ไอ้ตรงนี้ดันมีหางออกมา เมื่อพับครึ่งแล้วมันจะทับกันสนิทไหม ไม่สนิท มันก็จะมีหางอันนี้ลอยออกมาใช่ไหมคะ เออ สามรูปนี้จึงเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจไหม รูปที่ไม่ รูปที่มีแกนสมมาตรกับรูปที่ไม่มีแกนสมมาตร ง่ายมากเลย อ่า ลองเปิดแบบฝึกหัดที่หน้า หก เก้าสิบหก นะคะ เปิดแบบฝึกหัดที่หน้า เก้าสิบหก นะคะ หน้านี้เขาบอกว่าถ้าพับตามรอยเส้น ประในรูปรอยพับเป็นแกนสมมาตรหรือไม่ เติมคำว่าเป็นหรือไม่เป็นอ่าเดี๋ยวคุณครูจะช่วยทำสามข้อให้นักเรียนทำสามข้อ ข้อที่หนึ่ง เห็นรอยพับสีแดงๆไหมคะ อ่าเมื่อพับอันนี้ลงมาแล้วมาทับกับอันนี้ นักเรียนคิดว่าจะเป็นหรือไม่เป็นแกนสมมาตรคะ จะเป็นแกนสมมาตรก็ต่อเมื่อมันพับมาแล้วเนี่ยมันทับกันสนิท หรือนักเรียนลองดูด้านซ้ายมือของเส้นสีแดงกับด้านขวามือของเส้นสีแดงเนี่ยมันเป็นรูปเดียวกัน มีขนาดเท่ากันแบบเนี้ยเรียกว่าแกนสมมาตร ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าเป็นไหมคะ เป็นไหม เป็นนะถูกต้อง มาดูต่อข้อที่สอง ข้อที่สองพับตรงนี้ พอพับไอ้ข้างบนลงมาข้างล่าง นักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปเดียวกันไหมคะ ข้างบนกับข้างล่าง พอพับลงมาเป็นไหม ไม่เป็น ดังนั้นข้อนี้จึงรอยพับ ไม่เป็นแกนสมมาตร และข้อสุดท้ายข้อสามรูปใบโพธิ์อันนี้ รอยพับอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นักเรียนคิดว่าถ้าพับไปแล้วสองข้างจะมีขนาดเท่ากันไหมคะ หรือว่าทับกันสนิทไหม ทับกันสนิทไหม สนิท ดังนั้นข้อนี้จึงรอยพับ เป็นแกนสมมาตร ง่ายนิดเดียวเลยเห็นไหม อีกสามข้อให้นักเรียนไปทำเองนะคะ เปิดไปหน้าถัดไปคราวนี้เปิดไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ เปิดไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายผิด ในสี่เหลี่ยม ใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตร และเขียนเครื่องหมายถูกในสี่เหลี่ยมใต้รูปที่เป็นแกนสมมาตรนะคะ พร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตรหนึ่งแกน อืม ข้อนี้คุณครูเขียนแกนสมมาตรให้แล้ว ข้อที่หนึ่ง อ่า เราก็สร้างแกนสมมาตรออกมาเลย แปลว่าข้อที่หนึ่งเป็นแกนสมมาตรไหมคะ เป็นไหม เป็น อ่า เดี๋ยวช่วยทำสามข้อนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สอง สามารถ มีแนวไหนที่สามารถแบ่งครึ่งแล้วสองข้างมันเท่ากันไหม มีไหม มี ก็คือตรงนี้เห็นไหม นักเรียนขีดเส้นด้วยนะคะ ขีดเส้นด้วย เออ เส้นแดงๆขีดไป ข้อที่สองก็มีแกนสมมาตรเหมือนกัน อืม ข้อที่สามมีไหมคะ มีไหม มีนะเราแบ่งครึ่งแนวตั้งเห็นไหม สองฝั่งเป็นรูปเดียวกันเหมือนกันเป๊ะๆ แปลว่าข้อนี้ก็เป็นแกนสมมาตร ข้อที่สี่เป็นไหมคะ สามารถแบ่งครึ่งแนวตั้ง แนวนอน แนวเฉียง แล้วมันทับกันสนิท มันเป็นไหม เหมือนกันไหม ไม่เหมือน ข้อสี่ก็ต้องไม่เป็นแกนสมมาตร ข้อห้าเป็นไหม ข้อหกเป็นไหม ไม่รู้ให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ข้อสี่ถึงข้อเก้านะคะ ง่ายมาก โอเคไหม อ่าพอเข้าใจไหมรูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไร รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือรูปที่เมื่อพับแล้วเนี่ยมันพับกันสนิท หรือว่าแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันเป็นรูปเดียวกัน หรือมีขนาดเท่ากันเหมือนกันต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ อ่าต่อไป รูปที่มีแกนสมมาตรเนี่ยสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งแกน อ่ารูปที่มีแกนสมมาตรบางรูปเนี่ย มีหนึ่งแกนแต่บางรูปเนี่ยสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งแกนนะคะ อ่า นักเรียนลองสังเกตรูปต่อไปนี้ เห็นไหม รูปสี่เหลี่ยมนี้ สามารถแบ่งแบบที่หนึ่งพับแบบที่หนึ่ง แบ่งแบบที่หนึ่งสองข้างมีขนาดเท่ากันไหมคะ มีขนาดเท่ากัน หรือจะแบ่งแบบนี้ ข้างบนกับข้างล่างมีขนาดเท่ากันไหม มีขนาดเท่ากัน หรือครูจะแบ่งแบบนี้ อ่า แบบที่สาม สองข้างนี้ก็มีขนาดเท่ากัน หรือจะแบ่งอีกหนึ่งแบบ แบบที่สี่ สองฝั่งนี้ก็มีขนาดเท่ากัน อ่า จึงสรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสามารถแบ่ง แบ่ง ให้มีแกนสมมาตรได้ถึงสี่แบบ เห็นไหมคะ เออ เห็นไหม เราก็จะมีแกนสมมาตรได้สี่แบบคือ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่เลยนะคะ รูปนี้จะมีแกนสมมาตรกี่แบบคะ กี่แกนคะ สี่แกนเลยนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ้าว คราวนี้ให้นักเรียนมาสังเกตรูปนี้แล้วมาช่วยกันดูว่ามีแกนสมมาตรกี่แกนนะคะ ข้อนี้รูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมสามารถแบ่งเป็นแกนสมมาตรได้กี่อัน นักเรียนมาช่วยครูดูหน่อยสิคะ อันที่หนึ่ง หมดยัง แบ่งได้อีกไหม แบ่งตรงนี้ได้ไหม ข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันไหม ไม่เหมือน อ่า มีตรงไหนอีก เออ แบ่งครึ่งตรงนี้ ฝั่งนี้ สองอันนี้ก็จะเท่ากัน หมดหรือยัง หมดยัง อ่า แบ่งครึ่งฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเท่ากัน ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ มีแกนสมมาตรกี่แกน สามแกน อ่า มาดูรูปนี้เหมือนกัน รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน แบ่งแกนสมมาตรได้ยังไงบ้าง อ้าว แบบที่หนึ่ง มีอะไรได้อีกไหม หมดยัง แบ่งตรงนี้ได้ไหม ถ้าแบ่งตรงนี้มันจะเท่ากันไหม พอพับเข้ามา พอพับตรงนี้เข้ามา เท่าไหม ไม่เท่า อ่า รูปนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนนะคะ อ่า มาดูรูปนี้ รูปนี้ สังเกตดูสิคะ มีแกนสมมาตรกี่แกน พับตรงไหนได้บ้าง พับแบบนี้ตรงไหม เหมือนไหม ไม่เหมือน อ่า พับตรงนี้เหมือนไหม เหมือน อ่า ได้อันที่หนึ่งแล้ว มีตรงไหนอีกเปล่า มีอีกไหมคะ มีไหม ไม่มี ดังนั้นข้อนี้จึงมีแกนสมมาตรเพียง หนึ่งแกน อ่า ต่อไป รูปนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนช่วยหาแกนสมมาตรกับคุณครูหน่อยสิคะ แบ่งยังไงได้บ้างบ้าง อ่า แบ่งแนวตั้งตรงนี้สองข้างนี้เท่ากัน อ่า แบบที่หนึ่ง อันต่อไปแบ่งยังไงอีก แนวนอน แนวนอน อ่า แบ่งแนวนอน ได้อีกหนึ่ง หมดยัง หมดแล้ว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจึงมีแกนสมมาตรสองแกนนะคะ และอันนี้เราแบ่งไปแล้วเมื่อตอนต้นคาบ ก่อนหน้านี้ เออ แบ่งได้กี่แกนคะ แนวตั้ง แนวนอน แนวเฉียงอีกสอง แนวเฉียงสอง แนวตั้ง แล้วก็แนวนอนจึงเป็นสี่แกนสมมาตรนะคะ อ่ะ มาดูรูปนี้กี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ้าว แบ่งแนวตั้งเท่ากันไหม พอพับอันนี้มามันทับกันสนิทไหมคะ หรือมันเท่ากันไหมคะ ไม่ แปลว่าอันนี้ก็ไม่ได้ อ้าว แนวนอน แบ่งแนวนอนตรงนี้ พอพับอันนี้ลงมาเท่ากันไหม เท่า ดังนั้นข้อนี้จึงมีแกนสมมาตรกี่แกนคะ หนึ่งแกน นะ อีกสักหนึ่งรูป ขอโทษนะคะ เสียงดัง <laughs> อ้าว มาอีกสักหนึ่งรูป อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยม ข้อนี้ ห้าเหลี่ยมนี้สามารถพับหรือว่าแบ่ง แล้วมันเท่ากันได้กี่แบบ อ้าว แนวตั้งตรงนี้ละหนึ่งใช่ไหม มีตรงไหนอีก ตรงนี้ได้ไหมคะ ตรงนี้ได้ไหมคะ อ่า ได้ ตรงนี้อีก หนึ่ง เป็นเท่าไหร่เนี่ย ห้าเหลี่ยมนี่มีห้าแกนเลยนะคะ ห้าเหลี่ยม นักเรียนสังเกตดีๆนะ ถ้าเหลี่ยมหรือว่าด้านเนี่ย ด้านแต่ละด้านถ้ามันเท่ากัน มันจะสามารถแบ่งแกนสมมาตรได้ตามจำนวนเหลี่ยมนั้นเลยนะคะ แต่ไอ้ตรง ด้านเนี่ยมันต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ เห็นไหมรูปห้าเหลี่ยมจึงมีแกนสมมาตรห้าแกนนะคะ รูปนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ห้าเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นยังไง ด้านข้างเนี่ยมันมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ มันจึงมีแกนสมมาตรเพียงหนึ่งแกนนะคะ อ่า ต่อไป หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมแบ่งยังไงบ้าง อ้าว แนวตั้งหนึ่ง แนวนอนอีกหนึ่ง หมดยัง หมดแล้ว หกเหลี่ยมนะคะ มีแกนสมมาตรสองแกนนะคะ แต่หกเหลี่ยมนี้อย่างที่คุณครูบอก ถ้าหกเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน จะสามารถมีแกนสมมาตรได้ตามตามจำนวนเหลี่ยมนั้นเลย อันนี้มีกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลี่ยม นักเรียนเดาสิคะว่าจะแบ่งได้กี่เหลี่ยม เอ้ย ได้กี่แกน อ่า มานับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ รูปหกเหลี่ยมนี้จะมีแกนสมมาตรหกแกนเลย อ่า นักเรียนลองดูนะคะ รูปหกเหลี่ยม สองหกเหลี่ยม หก อันนี้ก็หกเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ละด้าน แต่ละด้านเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันเลยแบ่งเป็นแกนสมมาตรได้เพียงสอง แต่ถ้าหกเหลี่ยมที่มีด้านเนี่ย ด้านทั้งหกด้านเท่ากันเนี่ย มันก็จะแบ่งแกนสมมาตรตามจำนวนเหลี่ยมที่มันมีเลยนะคะ อ่า ต่อไป กี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหลี่ยมที่ทุกด้านเนี่ยมีขนาดเท่ากัน นักเรียนลองเดาสิว่าข้อนี้จะมีแกนสมมาตรกี่แกน ใครตอบได้ เหมือนกับหกเหลี่ยมเมื่อกี้เลย ด้านมันเท่ากันหมดเลยเนี่ย มีกี่แกนคะ เดาสิ อ่า เรามานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหมคะ รูปนี้เป็นรูปสิบเหลี่ยมที่ด้านเท่ากันทุกด้าน ดังนั้นจึงทำให้มีแกนสมมาตรสิบแกนตามจำนวนเหลี่ยมที่เขามีเลยนะคะ อ่า รูปสิบเหลี่ยมนี้มีแกนสมมาตรสิบแกนนะ อ่า แล้วรูปนี้ล่ะ รูปห้าม รูปห้ามมีแกนสมมาตรกี่แกน หนึ่ง สอง อ่า รูปห้ามนี้มีแกนสมมาตรสองแกน แล้วรูปนี้ล่ะคะ สัญลักษณ์อะไรเนี่ย สัญลักษณ์ของรถยนต์ใช่ไหม มิตซูบิชิ อืม รูปนี้มีแกนสมมาตรไหม หนึ่ง สอง สาม รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ มีแกนสมมาตรสามแกนนะคะ นักเรียนต้องหาให้ครบนะว่ามันมีประมาณกี่แกน ต้องหาให้ครบทุกแกนนะคะ อ้าว นักเรียนมาสังเกตสิ เอาอันต่อไป เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตรูปต่อไปนี้ว่ามีแกนสมมาตรกี่แกน เอามาดู infinity ก่อน อันนี้เรียกว่าเครื่องหมาย infinity นะคะ หรือว่าไม่มีที่สิ้นสุด มีกี่แกน อ่ะช่วยกันคิดสิ หนึ่ง อะไรต่อ สอง มีกี่แกน หนึ่ง สอง มีสองแกน ต่อไปต้นคริสต์มาส คริสต์มาสมีกี่แกน หนึ่ง แบ่งได้อีกไหมคะ แน่นอนแบ่งได้ไหมแนวเอียงแบ่งได้ไหม เออ หมดแล้ว มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนนะคะ และอันสุดท้าย รูปอะไรเอ่ย รูป อาหารหมา เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะ กระดูกหมา เห็นไหมคะ อันนี้ แบ่งได้อีกไหมคะ ยังแบ่งได้อีกไหม หนึ่งแกนแล้ว แบ่งได้อีกหนึ่งแกน อ่า เป็นกี่แกนเอ่ย ข้อนี้เป็นสองแกนนะคะ กระดูกหมาจึงเป็นแกนสมมาตรสองแกน อ่ะ ต่อไป อีกสักสามรูปสุดท้าย เออ อ้าว รูปนี้ ต้นไม้ต้นนี้ รู้ว่าเรียกว่าอะไร ดอกจิก เออ อันนี้แบ่งได้กี่แกนคะ หนึ่งแกน แนวนี้แบ่งได้ไหม แนวนี้แบ่งได้ไหม ไม่ได้ แปลว่าข้อนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน อ่า ต่อไปดอกไม้ ดอกไม้ มาช่วยกันแบ่งดอกไม้สิคะ แนวตั้ง หนึ่ง เอียงมาเรื่อยๆ อ้าว แนวนี้หมดยัง มีอีกไหม อ่า สี่ ตรงนี้ ห้า ตรงไหนอีก ตรงนี้ และหก ตรงนี้ข้อนี้จึงมีแกนสมมาตรทั้งหมด หก แกนเลยนะคะ อ่า อันต่อไป รูปวงกลมสีเขียวนะคะ วงกลมสีเขียว อ่า หนึ่งแกน สองแกน สามแกน สี่แกน หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ รูปนี้จึงมีแกนสมมาตรสี่แกน มันแบ่งได้สี่แกนเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมีไอ้ตรงเนี้ย ไอ้รูปบวกไว้ตรงกลางนะคะ ถ้ามันแบ่งอีกมันก็จะไม่เท่านะคะ อ่า คราวนี้เปิดแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบหก เอ้ย ไม่ใช่ เก้าสิบหก นะคะ เก้าสิบแปด กับ เก้าสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูว่ามันมีแกนสมมาตรกี่แกน ตามที่เขา เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมชนิดของรูปสามเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมและจำนวนแกนสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตรนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง แบ่งได้ยังไง ข้อที่หนึ่งแบ่ง ข้อที่หนึ่งรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูป เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่า ข้อที่หนึ่งในข้อที่หนึ่งแบ่งได้กี่แกนคะ แบ่งได้กี่แกน แบ่งได้หนึ่งแกนคือแนวตั้งตรงนี้เห็นไหม แบ่งได้หนึ่งแกนจึงมีแกนสมมาตรหนึ่งแกน อ่า ต่อไปข้อที่สอง แบ่งได้กี่แกนคะ แบ่งได้ อ่า แนวตั้งหนึ่งแกน เอียงๆตรงนี้อีกหนึ่งแกน เอียงฝั่งนี้อีกหนึ่งแกน กลายเป็นสามแกน หรือที่คุณครูให้สังเกตก็คือ ถ้าด้านของสามเหลี่ยมมันเท่ากันทั้งสามด้าน มันจะมีแกนสมมาตรตามจำนวนเหลี่ยมนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีสามแกน และข้อสุดท้ายมีหนึ่งแกนนะคะ อ้าว ข้อที่สองกับข้อที่สามไปทำเองนะคะ เหมือนกับข้อที่หนึ่งเลยนะ ให้หาแกนสมมาตร แล้วก็เขียนแกนสมมาตรนะคะ อ้าว ข้อที่สองมามาช่วยอีกก็ได้ ข้อที่สองเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปสี่เหลี่ยม อ่า ข้อที่หนึ่ง ทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน แปลว่ามีแกนสมมาตรกี่อัน รู้เลย อันนี้สี่แกนนะคะ อย่าลืมวาดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อที่สอง แกนสมมาตรกี่แกนคะ แนวตั้งกับแนวนอนกลายเป็นสองแกน และข้อสุดท้ายสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่แบ่งได้เพียงหนึ่งแกนนะคะ อ่า โอเค ข้อสุดท้ายข้อที่สามให้นักเรียนไปทำเองนะ อ้าว หน้าถัดไปหน้าเก้าสิบเก้า เขาบอกว่าให้เขียนแกนสมมาตร และเติมจำนวนแกนสมมาตรเหมือนกันเลย เหมือนกับหน้าที่แล้วเลยนะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งมีแกนสมมาตรกี่แกนเอ่ย รูปเพชร มีกี่แกนคะ หนึ่งแกนนะคะ อ่า ต่อไป ข้อที่สอง มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ สี่แกน และข้อที่สามมีแกนสมมาตรหกแกนนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ข้อที่สี่ถึงข้อที่เก้า อ่าและต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าสุดท้ายเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมชื่อรูปเรขาคณิตจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันและจำนวนแกนสมมาตรนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าถ้าเกิดว่า นักเรียนดูเนี่ยว่ารูปเรขาคณิตเนี่ยเป็นรูปกี่เหลี่ยม แล้วด้านทุกด้านเนี่ยมันยาวเท่ากันจำนวนแกนสมมาตรเนี่ยมันก็จะเท่ากับจำนวนด้านที่เราเห็นนะคะอามาดูสีข้อที่หนึ่ง รูปเรขาคณิตรูปอะไรคะ รูป สามเหลี่ยมมีด้านที่ยาวเท่ากันกี่ด้านคะนับสิหนึ่งสองสามมีด้านที่ยาวเท่ากัน สามด้านดังนั้นข้อนี้จึงมีแกนสมมาตรสามแกนนะคะ อืม อันต่อไปรูปนี้กี่เหลี่ยมคะ กี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอ่ารูปสี่เหลี่ยม แต่มีจำนวนด้านที่ดาวยาวเท่ากันกี่ด้านเอ่ย มีกี่ด้าน ด้านนี้ยาวเท่าด้านนี้ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ด้านนี้ยาวเท่าด้านนี้ไหมอ่ามีสองด้านที่ยาวเท่ากัน ดังนั้นแกนสมมาตรจึงมีหนึ่งแกนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีสองด้านยาวเท่ากันเนี่ย มันจะมีเพียงหนึ่งแกนนะที่ยาวที่เป็นแกนสมมาตรนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สาม รูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมเหมือนกัน รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แต่ด้านที่ยาวเท่ากันมีกี่ด้านคะ นับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ด้าน ดังนั้นแกนสมมาตรข้อนี้จึงเป็นสี่แกนนะคะอ่ารูปต่อไปรูปนี้รูปอะไรเอ่ย รูป วงกลมอ่าอย่าลืมนะคะ รูปวงกลมเนี่ย จะไม่มีจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลมๆมนๆหมดเลย แต่แกนสมมาตรเนี่ยมันจะพิเศษกว่าคนอื่นจำไว้เลย รูปวงกลมเนี่ย จะมีแกนสมมาตรที่เยอะมาก มีหลายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแกนสมมาตรเลยนะคะ เราจะเขียนว่าหลายแกนสมมาตรนะคะ แต่รูปถัดไปรูปอะไร รูป วงรี วงรีเนี่ยก็ไม่มีด้านเหมือนกัน เพราะว่ามันมนๆเหมือนกัน แต่แกนสมมาตรเนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นเพียงสองแกนนะคะ คือแนวตั้งกับแนวนอนนะคะ อีกสี่ข้อให้นักเรียนไปทำเองนะว่าเป็นชื่อรูปเรขาคณิตอะไร มีจำนวนด้านที่เท่ากันกี่ด้าน แล้วก็จำนวนแกนสมมาตรมีกี่แกนนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็มาสรุปหน่อยนะคะ อ่าโอเค และหน้าสุดท้ายหน้านี้เขาบอกว่าให้วาดรูปที่มีแกนสมมาตรตามที่กำหนด อ่าที่มีหนึ่งแกนสมมาตร เช่นคุณครูวาดรูปสามเหลี่ยม หรือว่านักเรียนจะวาดรูปคนก็ได้นะที่หน้าข้างซ้ายและด้านขวาเนี่ยมันเท่ากัน หรือจะวาดรูปอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เราเรียนมารูปอะไร กระดูกสัตว์ กระดูกหมาก็ได้ หรือว่าจะวาดรูปหัวใจก็ได้นะคะ ที่มีแกนสมมาตรเพียงหนึ่งแกนนะคะ อ่า ส่วนข้อที่สองให้นักเรียนวาดรูปที่มีแกนสมมาตรสองแกนนะคะ เอามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งว่าแกนสมมาตรคืออะไรนะ รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือรูปที่เมื่อเราพับแล้วเนี่ยสองข้างเนี่ยของรอยพับเนี่ยทับกันสนิท หรือว่ารูปที่เราแบ่งครึ่งมันแล้วเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันเป็นรูปเดียวกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ รูปนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรและรอยพับหรือว่าเส้นที่เราแบ่งตรงกลางเนี่ยเราจะเรียกรอยนั้นว่าแกนสมมาตรนะคะ โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ